รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยารับมอบเครื่องอุปโภคบริโภคจากวัดพนัญเชิง เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยในพระบรมราชานุเคราะห์ พระราชานุเคราะห์ และผู้ด้อยโอกาสค่ะ นางสาวนุชนาถ ประทีปธีรานันท์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา รับมอบเครื่องอุปโภคบริโภคจากวัดพนัญเชิงวรวิหาร โดยพระธรรมรัตน์มงคล เจ้าคณะจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เจ้าอาวาสวัดพนัญเชิงวรวิหาร จำนวน 96 ชุด เพื่อมอบให้กับผู้ด้อยโอกาสจำนวน 46 ชุด และช่วยเหลือผู้เปราะบาง ผู้ยากไร้ทางสังคมอีกจำนวน 50 ชุด โดยมีนางสาวนฤมล พงษ์สุภาพ พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด นายประดับ โพธิกาญจนวัฒน์ ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นางวลีไกรพจน์ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด นางปริชาติพุทธไทยสงฆ์ หัวหน้ากลุ่มงานส่งเสริมสุขภาพ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ร่วมรับมอบ และเพื่อเป็นส่วนหนึ่งค่ะในการช่วยเหลือนำไปมอบให้กับผู้ป่วยในพระบรมราชานุเคราะห์ พระราชานุเคราะห์ต่อไปด้วยค่ะ